สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขามาค่ะ พี่วันนี้หนูได้กล่องไม้มานะคะ พี่เป็นกล่องแต่พี่จ๋าเป็นกล่องเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ด้านในจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เพราะว่าเปิดดูแล้วนะคะ พี่นะคะ กล่องจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เลยค่ะ พี่นะคะ สภาพกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่นะคะ กล่องนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นกล่องไม้อย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ด้านในก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะนะคะ เปิดให้ดูนะจ๊ะพี่ด้านในจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ทั้งมีดทั้งตลับขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ ทั้งมีดทั้งตลับขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะ พี่จะได้ไปทั้งชุดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จะได้ทั้งชุดไปมีมีดแล้วก็มีกล่องกับพี่จ๋าหนูให้ไปอย่างนี้เลยจ้ะหนูได้มาแบบนี้หนูก็ให้พี่ไปแบบนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดปากกานะจ๊ะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ นะคะพี่ปิดไม่ได้ดีกว่า เนี่ยจ้ะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่หนูจะให้ไปอย่างนี้นะคะ พี่ขาพร้อมกล่องตลับไม้อย่างนี้เลยจ้ะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาเป็นเชือกถักเก่าๆนะคะ พี่ตามภาพนะคะ แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ตามภาพนะคะ พี่ความยาวก็จะ เลยข้อมือมานิดนึงค่ะพี่นะคะ นะคะ เลยข้อมือมานิดเดียวค่ะพี่ 1,000 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ อันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่ มีดเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะเล่มใหญ่เล่มยาวจ้ะ ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่มีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะมีพศบอกไว้นะคะ พี่ดูความก่อสนิมติดมือเลยจ้ะพี่เนี่ยค่ะขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ 600 บาทจ้ะพี่ตะกรุดดอกใหญ่ดอกนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ <coughs> นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิม แล้วก็มีก้านตุ้ม ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยค่ะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดพ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระงั่งจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะตาแดงแต่แดงไม่เยอะ ข้างหลังมีห่วงด้วยนะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ตัวที่2จ้ะพี่700 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สำหรับตัวที่2จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนจ้ะแหวนเชือกถักเก่าๆ500 บาทจ้ะ เป็นแหวนเชือกถักเก่าๆนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งครูบาวังจ้ะพี่เป็นม้าเสพนางนะจ๊ะพี่เป็นม้าเสพนางครูบาวังจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นครูบาวังม้าเสพนางนะจ๊ะพี่นะคะช่วยในเรื่องความรักนะคะพี่สีผึ้งม้าเสพนางครูบาวัง600 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเม็ดขนุนจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เม็ดขนุนนี่ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเม็ดขนุนจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ จะเป็นพระปุหนังเป็นพระกุจ้ะพี่600 บาทจ้ะ จะเป็นพระปุหนังเป็นพระกุขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ กรมหลวงชุมพรนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ สมเด็จเก่าๆนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะจ๊ะพี่600 บาทจ้ะ เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็น25 ศตวรรษจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะด้านหลังฝั่งตะกรุดจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์ด้านหลังฝั่งตะกรุด600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นพระบูชาจ้ะพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทพอจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ค่ะถ้าเกิดว่าพี่สนใจยังไงนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่อันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่อันนี้หนูให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่ขานะคะ เป็นของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ขาขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ084-065-9180จ้ะ นะจ๊ะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้าขานะคะ ตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าพ่อรูปหล่อพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่นาคจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นเนื้อเมกะพัดนะคะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดด้านหลังมีรอยจานจ้ะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหรือว่ายังไงหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะพี่เป็นทรงแบบเหมือนปิดตาเป็นสี่เหลี่ยมจ้ะ500 บาทจ้ะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาชีโบแต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรค่ะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาชีโบพิมพ์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระยอดธงจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะนะคะ พระยอดธงองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยมีรอยจานนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาทรงเหมือนชัยวัฒน์แต่หนูไม่รู้ว่าพระชัยวัฒน์อะไรจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นสมเด็จถักลวดด้านในนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะ สมเด็จเลื่อมกรอบพลาสติกถักลวดด้านในนะคะพี่ไม่รู้ว่าสมเด็จอะไรขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะเริ่มพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรจ้ะพี่จ๋าเป็นเกาะพะงันนะคะพี่เนื้อกระไหลทอง600บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าขา ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญเนื้อเงินลงยาจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่800บาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่เป็นเจ้าสัวเนื้อเงินลงยานะคะพี่ขอไว้ที่800บาทจ้ะ800บาทปลายทาง50บาทจ้ะ องค์นี้ก็เหมือนกันนะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่800บาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานเหมือนกันค่ะพี่นะคะ หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่แต่รู้ว่าเป็นของเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ700บาทขอโทษจ้ะพี่800บาทจ้ะ เป็นเนื้อเงินลงยาด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่800บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่700บาทจ้ะ เป็นนางกวักนะคะพี่ด้านบนเป็นนางกวักด้านล่างเป็นพญานาค700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดสนใจองค์ไหนและภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ